สวัสดีครับ วันนี้พามาดูต้นทุเรียนป่านะครับ บางคน ยังสับสนว่าทุเรียนป่าคือทุเรียนบ้านนะครับ แต่ที่จริงแล้วทุเรียนป่ากับทุเรียนบ้านนี่ เป็นพืชคนละอย่างนะครับ แต่ว่าอยู่ในวงเดียวกันนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนป่านะครับ แล้วก็อันนี้คือต้นทุเรียนบ้านครับ เมล็ดก็ต่างกันนะครับ อันนี้คือเมล็ดทุเรียนบ้าน นี่เมล็ดทุเรียนบ้าน ส่วนอันนี้เมล็ดทุเรียนป่า จะออก เทาๆดำๆหน่อยนะครับ บางจังหวัดเรียกว่าทุเรียนนกนะครับ แต่ถ้าเป็นจังหวัดบ้านผมนี่เขาเรียกว่า ชาเรียนนะครับ เขาเรียกว่าต้นชาเรียน ลักษณะการเจริญเติบโตนี่ทุเรียนป่านี่โตช้ามากครับ นี่ต้นขนาดนี้ที่เห็นในภาพนี่ ต้น1 ปีนะครับ ไม่ได้ขนาด ดินสอนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้ขนาดแท่งดินสอเลยครับ โตช้าครับ โตช้ากว่าต้นทุเรียนบ้านเยอะมากครับอันนี้ต้นทุเรียนบ้านต้นนี้เพาะเมล็ด อายุประมาณ2 เดือนครับ2 เดือนโตขนาดนี้แล้วครับเมล็ดก็ต่างกันครับดูครับเมล็ด แล้วก็ ทุเรียนป่านี่เป็นพืชที่ว่า เพาะจากเมล็ดใช่ไหมครับ ดูอันนี้เพาะจากเมล็ดเขาจะไม่สลัดเมล็ดทิ้งนะครับ นี่ให้ดูยังไงอันนี้ครับ อันนี้คือต้นนี้ประมาณ3 เดือน3 เดือน 4 เดือนแล้วครับ อันนี้คือเขาจะ แทงต้นขึ้นมาจากเมล็ดเลย แล้วก็แทงรากลงไปในดินนะครับนี่อันนี้โตอันนี้ต้นที่ว่าปีนึงแล้วนี่เขาจะไม่สลัดเมล็ดทิ้งนะครับ มันไม่เหมือนทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้คือทุเรียนบ้าน ทุเรียนบ้านคือรากเขาจะลงไปในดินนะครับแล้วก็ยอดเขาจะขึ้นมาข้างบนแล้วก็เขาจะสลัดเมล็ดทิ้งครับอย่างนี้ครับ อันนี้ต้อง นี่ครับประมาณนี้ครับ ใช่แล้วครับ อันนี้คือเม็ดทุเรียนป่าครับอันนี้เขาไม่สลัด ไม่สลัดเมล็ดทิ้งนะครับ นี่ก็จะงอกเป็นต้นประมาณนี้ครับประมาณนี้ ข้อดีของทุเรียนป่าคือต้นพันธุ์แข็งแรงครับรากหากินลึกแต่ว่าข้อเสียก็คือจะโตช้า โตช้าครับแต่ถ้าคนดูไม่เป็นนี่ ถามว่าแยกไม่ออกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ทุเรียนบ้านทุเรียนบ้านนะครับอันนี้ทุเรียนป่า ดูเผินๆนี่แยกไม่ออกเลยครับลักษณะใบลักษณะ ใบนี่แยกไม่ออกเลยครับ นี่ทุเรียนป่านะครับ อันนี้คือเม็ดทุเรียนป่า เม็ดทุเรียนป่านี่ก็จะโตกว่าเม็ดทุเรียนบ้านนะครับ โตกว่าหน่อย เยอะเยอะเยอะเหมือนกันครับ สีก็จะออกดำๆ อันนี้ ผมไม่ได้รดน้ำอาทิตย์หนึ่งนี้ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ อยู่ในถุงอย่างนี้ผมไม่รดน้ำอาทิตย์หนึ่งนี้ไม่ตายนะครับ ข้อดีของเขาอย่างนี้ครับคือทนแล้งดูแล้วลักษณะน่าจะเป็นพืชทนแล้งนะครับ ไม่ตายถ้าเป็นเรียนบ้านนี่ไม่รดน้ำอาทิตย์หนึ่งนี่อยู่ในถุงนี้สงสัยจะเรียบร้อยครับ ตายแน่นอนครับ ที่มาบอกก็คือว่าบางคนยังสับสนนะครับ สับสนว่าทุเรียนป่าทุเรียนบ้านนี่คือพืชชนิดเดียวกันนะครับ ที่จริงมันเป็นพืชคนละชนิดเลย นี่ดูเม็ดก็รู้ครับ ดูเม็ดเมล็ด ก็รู้ว่าเป็นพืชคนละชนิด แต่ทุเรียนบ้านนี่จะโตเร็วกว่าครับ ส่วนมากที่ว่าเขาเอามาทำ ต้นกล้า เพื่อเสียบยอดทุเรียนก็จะเป็นต้นกล้าทุเรียนบ้านครับอย่างนี้ครับ เพราะข้อดีคือโตเร็วแล้วก็หาง่ายครับ แต่เป็นทุเรียนป่านี่ ค่อนข้างหายากครับ หายาก อันนี้เมล็ดมันกินไม่ได้นะครับ หรือมีคนเคยกินได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ส่วนมากแล้ว หล่นในป่านี่ก็จะเป็นอาหารของพวกหมูป่าเม่นเก้งกวางพวกนี้ครับ ลักษณะผลก็จะมีหนามแหลมๆคล้ายๆทุเรียนนะครับ แต่จะไม่มีเนื้อมีแต่เมล็ดอย่างนี้ นี่ครับ แต่ถ้าเอามาเสริมรากทุเรียนนี่เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย เพราะว่ามันจะทนแล้งทนฝนทนแล้งทนโรคอะไรดีมากครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือโตช้าครับ โตช้ามากๆครับ ครับ ขอบคุณครับ